สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ หลังจากทำงานเสร็จอาบน้ำทานข้าวพักนะคะ หลังจากทานอาหาร 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นก่อนที่จะไปนอนนะ เราก็จะมายืดนะร่างกายกันนะคะ ฝึกโยคะยืดนะคะ กล้ามเนื้อหรือว่าคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ก็จะมีนะคลายกล้ามเนื้อนะขาหรือว่ายืดขา ยืดแขน ยืดหลัง แล้วก็ยืดสะโพกนะ ก็จะรวมทุกส่วนไปเลยในการยืดนะคะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าใครที่อยากจะฝึกโยคะเบาๆ สบายๆกับเพชรนะคะ ก็เราไปฝึกกันเลยค่ะ ตามเพชรมาเลย ท่าแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะนอนกันเลยเนาะ นอนราบลงไปแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า ลึกๆท้องพองหายใจผ่อนคลาย ทำสมาธิก่อนนะคะ ท่าแรกนะคะ เดี๋ยวนะให้เรานะคะ ยก ขาขึ้นแบบนี้ แล้วก็ดันฝ่าเท้าไปด้านหน้านะคะ ยกขึ้นสูงๆแบบนี้ ขยับนะคะ ฝ่าเท้าหมุนข้อเท้า ดันนะคะ หลังฝ่าเท้าให้ชี้นะคะ บ่าในลำตัว หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ใช้มือทั้งสองจับที่ข้อเท้านะคะ หายใจเข้าหายใจออกมือซ้ายจับนะคะ ตรงฝ่าเท้านะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยๆดึง ขาหรือดึงฝ่าเท้าเข้ามาแบบนี้ ใครได้เอาเท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะ ได้แค่นี้ก็ได้ หรือว่าได้แค่นี้ก็นะคะ ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆดึง ดึง แค่นี้ค้างไว้ก่อน แค่นี้นะคะ กลับไปก่อน นะ เอามือทั้งสองจับ หายใจเข้า หายใจออกดึง ช้าๆนะคะ ค่อยๆนะคะ ยืดไปทีละเล็กละน้อยก่อนนะคะ ในท่าแรก ให้กล้ามเนื้อได้ค่อยๆยืดนะคะ จะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ดึงเข้ามาลำตัวค้างไว้ กลับไปใหม่ หายใจเข้า หายใจออก ยกศีรษะขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออกนะ มือนะคะ ข้างขวานะคะ แตะดันประคองตรงข้อเท้า มือซ้ายนะคะ จับฝ่าเท้า แล้วค่อยๆนะคะ ดึงเข้ามาหาลำตัวแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ ค่อยๆดึง หายใจเข้า กลับไปผ่อนเบาๆ หายใจเข้า หายใจออก ใครปวดนะคะ กลับคืนมาใหม่ ยกขาขึ้น วางขาลงไป แค่นี้นะคะ ค่อยๆทำซ้ำๆกันไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับกันอีกข้างนึงนะคะ เอามือทั้งสองมาจับที่ตรงข้อเท้าเนาะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ดึงเข้ามาก่อน ใครได้เท่าไหนเอาเท่านั้น ได้เท่านี้ก็เท่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะหมุนข้อเท้า ดันฝ่าเท้าไป หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆนะคะ ดึงนะคะ ขามาแบบนี้นะ หายใจเข้าหายใจออก กลับไปใหม่ เดี๋ยวขยับลง ครั้งที่3เบาๆนะคะ เอามือมาจับที่นะคะ เท้านะคะ ข้างซ้ายนะคะ มือซ้ายจับประคอง ข้อเท้าข้างซ้ายไว้ หายใจเข้าหายใจออก ถ้าใครปวดยังไปไม่ถึงแค่นี้ก็ได้ เราค่อยๆยืดนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆ ค่อยๆดึงนะคะ ดึง กลับไปใหม่ ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดึงเข้ามาหาในลำตัว แค่นี้ก่อน ค้างไว้ ยกศีรษะขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้ เราจะรู้สึกว่านะคะ กล้ามเนื้อตรงนะคะ น่องของเราเนี่ยได้ถูกยืดนะคะ ดีๆมากๆ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก วางขาลงไป ต่อไปนะคะ ท่านี้นะคะ ท่านผู้ชมก็นะคะ เคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะ เป็นการยืดสะโพกนะคะ งอพับเข่านะคะ ข้างขวา มือทั้งสองช้อนนะคะ ตรงหน้าแข้งขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออกนะคะ แล้วก็สามารถขยับได้ ท่านี้นะ แก้อาการปวดสะโพกได้ดีมากๆ แล้วก็สลักเพชรเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ กลับมา แบบนี้นะคะ เอาฝ่าเท้านะคะลงมาแตะด้านข้าง หายใจเข้าหายใจออก ดัน ขาให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุด ขาข้างหนึ่งยืดไปตรงๆโอ้โห ยืดได้ลึกมาก หายใจเข้าหายใจออกฝ่าเท้าวางมาด้านข้างติดพื้นมือทั้งสองก็ค่อยๆโอบแล้วก็ดัน หน้าแข้งหรือขาให้มาติดกับหน้าอกให้มากที่สุด หายใจเข้าหายใจออก กลับไป หายใจเข้าหายใจออกนะคะดันขาให้มาติดกับหน้าอก ให้มากที่สุดหายใจเข้า หายใจออกโอ้โหท่านี้จะได้ส่วนนี้หมายถึงสะโพกนะคะ โอ้ ดีมากๆ ท่านผู้ชมสามารถฝึกได้เป็นประจำทุกวันนะคะ เพชรจะฝึกของเพชรเป็นประจำทุกวันนะคะ ค้างไว้หายใจเข้าและหายใจออกต่อไปสลับกันอีกข้างนะคะ พับ เข่าซ้ายมือทั้งสองช้อนนะคะโอบ แล้วก็ดัน ให้ น่องนะคะหรือว่าขาให้มันติดกันหน้าอกให้มากที่สุด หายใจเข้าหายใจออกนะคะขาข้างขวาตึงนะคะยืดตรงไป ตามองไปด้านบนหายใจเข้าหายใจออกขยับซ้ายขยับขวาขยับซ้ายขยับขวาหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆวางฝ่าเท้าข้างซ้ายลงไป มือทั้งสองโอบ ขาให้มาติดกันหน้าอกให้มากที่สุด ตามองตรงไปหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออกกลับขึ้นมาดันขา ให้ติดกับหน้าอกให้มากที่สุด ค้างไว้ใครรู้สึกปวดมากๆสามารถกลับไปได้ แล้วก็เริ่มทำใหม่อีกรอบหลายๆรอบเลย 5-10 รอบ แล้วคุณจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของคุณได้ถูกยืดแล้วก็ช่วยผ่อนคลายอาการปวดสะโพกสลักเพชรนะจะหายนะคะแล้วก็ดีขึ้นนะคะถ้าคุณได้ฝึกท่านี้เป็นประจำหายใจเข้าหายใจออกค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ท่าต่อไป ให้วาง ฝ่าเท้าข้างขวานะพาดมาตรงขาข้างซ้ายนะคะมาด้านนี้นะคะ แล้วก็งอพับเข่าทั้งสองมือซ้ายจับเข่าวาง นะให้เข่าติดกับพื้น มือขวา นะวาดไปด้านหลังแล้วก็ค่อยๆนะคะเลื่อนศีรษะตาม มือไปนะคะมองมือไปนะคะหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกนะคะค่อยๆดึงเข่าให้ติดกับพื้นให้มากที่สุดนะคะ จะได้ เอวและสะโพกด้านล่าง ค้างไว้สักครู่ คุณสามารถค้างไว้ได้นานเท่าไหร่นะคะตามใจชอบจนกว่านะคะรู้สึกว่าบริเวณเอวและหลังเอวด้านล่างของเราได้ถูกนะคะยืดนะคะ หายใจเข้าหายใจออกกลับคืนมาสลับกันอีกข้างหนึ่ง เหมือนเดิมมือขวาจับเข่านะคะแล้วก็นะคะยืดไปโอ้โห บิดเอว หายใจเข้าหายใจออกมือซ้ายวาดไปด้านหลังเลื่อนศีรษะตามนะคะมองมือซ้ายไป หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ดันเข่าไปให้ติดกับพื้นให้มากที่สุดผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจ ออก โอ้ดีมากๆค่ะ ต่อไปเป็นการยืดแขนวิธีง่ายๆใครๆก็ทำได้ หายใจเข้านั่งตัวตรง หายใจออกมือประสานกัน ให้แขนได้ชิดกับใบหูทั้งสองข้างหายใจเข้าหายใจออก ดัน แขนทั้งสองไปด้านหลัง นั่งตัวตรงหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ เสร็จแล้วก็ค่อยๆยืดเอียงลำตัวไปด้านขวา โหได้ทั้งเอวได้ทั้งลำตัวได้ทั้งแขน หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ โอ้โหท่านี้ ได้เหงื่อเลยร้อนเลยทีเดียว เดี๋ยวสักครู่ถ้าท่านผู้ชม ฝึกเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชมจะหลับสบายหายปวดเมื่อย หายใจเข้าหายใจออกตั้งแขนขึ้นทั้งสองข้าง ค่อยๆเอียงลำตัวไปด้านซ้ายนะคะจะได้ยืดแขนตรงบริเวณนี้นะคะเอวด้านข้างและลำตัวได้ดีมากๆหายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้ เราจะได้แขนด้านบนของเราแล้วก็นะคะลำตัว ยืดไปหายใจเข้าหายใจออกขยับได้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจ ออก ท่าต่อไป นั่งสะโพกทับส้นเท้า มือทั้งสองนะคะขวาและซ้ายสอดไปด้านหลังเอามือมาเกี่ยวกันแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออก เป็นการยืดแขนหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกก้มศีรษะลงไป
ติดกับพื้น หายใจเข้า
หายใจออก สลับกันอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก นั่งตัวตรงหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆนะคะยืดหลังตรงๆวางศีรษะติดกับพื้น
สะโพกนะคะไม่ยกสะโพกแบบนี้นะคะติดกับส้นเท้า
หายใจเข้า และหายใจออก ต่อกันเลย เอามือทั้งสองมาพนมกันนะคะตรงบริเวณด้านหลังนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีลายติดนะคะก็จะยากนิดนึงนะเดี๋ยวเรายืดกันก่อนแบบนี้นะคะ หายใจเข้าหายใจออก นะคะวางหน้าท้องไว้ตรงบริเวณหน้าขา หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆก้มศีรษะลงไป หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไป นั่งยองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือทั้งสองนะคะหลังมือมาแตะที่เอวนะคะแล้วก็ให้สอดไปตรงบริเวณเข่าแบบนี้นะคะ เป็นการยืดสะบักได้ดีมากๆแล้วเอาเข่านะคะดัน ศอกทั้งสองมาแบบนี้ ให้มากที่สุด หายใจเข้า หายใจออก โอ้ สุดยอดมากๆหายใจเข้าหายออกชิดอีก หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆคลาย เดี๋ยวอีกรอบนึงนะคะ เอาศอกนะคะอ้อมมาด้านหน้านะคะมือก็ยังนะคะวางอยู่ตรงด้านข้างของเอวนะคะเอาเข่าทั้งสองดัน นะคะศอกทั้งสองหรือแขนทั้งสองให้มาชิดกันให้มากที่สุดอ๋อเป็นการยืดสะบักดีมากๆเลยนะคะรู้สึกเลยแขนด้านข้าง หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ขยับได้ หายใจเข้า หายใจ ออก อ้าวต่อกันไปเลยเราไหนๆเรานั่งยองๆแล้วนะ แบบนี้ให้กว้างๆหน่อยนะคะแยกขาออกนะคะแล้วก็เอาศอกนะคะดัน นะเข่าทั้งสอง แล้วอยู่ในท่าพนมมือดันไป ตั้งตัวตรงๆ ศีรษะ หันไปด้านซ้าย ค้างไว้ หันมาด้านหน้า ศีรษะหันไปด้านขวา มองตรงไป หายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วนะคะ นั่งนะคะไม่ได้ทับส้นเท้าแต่นั่งเปิดส้นเท้าแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเอามือมาจับที่เข่าซ้ายนะคะยืดอกขึ้น หายใจเข้าหายใจออกนะตามองไปด้านหลัง หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกบิดลำตัว ค้างไว้สักครู่ โอ้จะได้นะคะด้านข้างแล้วหน้าท้องของเรานะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายได้ดีมากๆนะคะลำไส้ทำงานได้ดีเช่นกัน หายใจเข้าหายใจออกสลับกันอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้ายืดอกขึ้นหายใจออกค่อยๆหมุนหรือบิดลำตัวไปด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออกนั่ง ขัดสมาธิแบบนี้ นิ้วชี้ติดกับนิ้วกลาง นั่งตัวตรงเปิดอกขึ้นหายใจเข้า ท้องพองหายใจเข้าลึกๆหายใจออกท้องยุบ หลับตา หายใจเข้า หายใจออก ลืมตา เราก็ได้ฝึกกันไปแล้วนะคะ โยคะยืดนะคะกล้ามเนื้อเบาๆก่อนนอนนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถทำตามได้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ